ความรู้พอเพียงแค่ชั้นป.4 ทำงานก็นานหลายปี ส่งลูกนี้ เรียนวิทยาลัย
อืม
พ่อเรียนมาน้อย ใช้แรงทำงานเหมือนควาย กลัวลูกต้องจับหางไถ จึงส่งให้ ลูกมีวิชา
โอ้ยเพราะมาก
ลูกก็ภาคเพียร ลูกต้องภาคเพียรนะลูกนะร่ำเรียนด้วยความตั้งใจนะลูกนะ
ค่ะ
พ่อวันหนึ่งเนี่ย พ่อก็ต้องจากไป สิ่งที่พ่อสามารถที่จะฝากไว้ให้ลูกๆได้ก็คือวิชาความรู้
อืม
ลูกก็ต้อง
ค่ะ
หมั่นศึกษาหมั่นเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตควบคู่ไปกับ การมีธรรมะ
อ่า
ใช่ไหมโก
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้โกคนเก่งเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะสร้างได้
ค่ะ
นะฮะมันหาได้ไม่ยากแต่คนดีเนี่ย
ค่ะ
มันก็สร้างได้เหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหายากแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าเก่งอย่างเดียวแต่เราต้องมีความดีด้วย
ค่ะ อ่าจะได้สมดุลกันเนาะท่านประธานเนาะ
ใช่ฮะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่กูอาจจะขัดแต่ว่าก็พอฟังได้อยู่เนาะ
เก่งแล้วนะคะ <laughs> ใช่
<laughs>
น้ำไหลไฟดับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับท่านหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ลูกได้ขยายเป็น
พักหลังๆรู้สึกไม่รู้เป็นไงกู
เป็นยังไงคะดู
ตื่นมาตีสี่ตีห้าสวดมนต์แล้วรู้สึกว่าจะคิดถึงร่างกายเจ้าของว่าตอนนี้มันเริ่มเสื่อมทรุดเหลื่อมเสื่อมโทรมแล้วกู
น่าแหละก็อายุเยอะแล้วทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ใช่ฮะฝากพี่ๆด้วยกันแล้วกันดูแลสุขภาพร่างกายและที่สำคัญดูแลสุขภาพจิตใจนะอันไหนที่มัน
ค่ะ
เรามองแล้วว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับร่างกายกับจิตใจของเราเราก็ปล่อยวางๆมันไปนะกดเนาะ
วางมันซะ
วันนี้เนี่ยสาระของเราเกี่ยวกับเรื่องของการ กิ่งตอนกูเรามาพูดถึงกิ่งตอนบ้างเพราะว่าเราส่วนมากเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเสียบ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนเนี่ยนะครับตอนกิ่งออกมาแล้วทีนี้รากมันออกมาเล็กๆกูแล้วออกมาน้อยๆอาจจะออกช้าเนี่ยอาจจะเป็นที่ฤดู
อืม ออกช้าด้วยอะไรเงี้ย ฤดูหนาวเนาะ
หรือว่าอาจจะเป็นที่วัสดุในการตอน
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่ามันออกอยู่แล้วแหละแต่ที่มันออกมากหรือว่าออกน้อยมันก็อีกอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ารากมันออกนิดเดียวกูออกมาประมาณเส้นสองเส้นแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ทำยังไงดีคะ
แต่เราปลูกไม่ได้
ปลูกไม่ได้กลัวมันตุย
ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือวันนี้เรามาดูวิธีการอบรากกัน
อ่า
อบรากเนี่ยก็แค่เรา นะฮะ เสียบปลั๊กนะฮะแล้วก็เปิดไมโครเวฟนะฮะเอารากใส่เข้าไปนะฮะ
โอ้ อบไว้ในนั้นสักประมาณ5 วินาทีปิ้ง
<laughs> ไม่ใช่
ตาย
วิธีการอบรากเนี่ยเหมือนวันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูกิ่งนี้นะครับตะกี้ผมเพิ่งตัดมา
อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนนะคะขอดูหน่อยค่ะ
ดูเลยฮะ
รากก็ประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าระดับเนี้ยเขาสามารถที่จะนำไปปลูกได้แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราจะให้รากมันเพิ่มมาอีกเนี่ยโกนะครับเราก็เอาไปอบรากนะมาดูวิธีการอบ
ค่ะมาดูวิธีการกัน
นะวิธีการอบก็ง่ายๆนะครับวัสดุ นี่ผมทำมาให้ดูเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ใช่ทำให้ดูก็คืออบตั้งไว้
อบตั้งไว้กี่วันแล้วคะนี่
อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตอนนั้นก็มีรากเท่านี้เลย
น้อยกว่านี้ อันนี้
น้อยกว่านี้อีก
อันนี้เนี่ยมีรากอยู่รากหลักอยู่เส้นหนึ่งกู
อ๋อ
มีรากหลักอยู่เส้นหนึ่งแล้วทีเนี้ยผมว่าจะเอาไปปลูกมันน้อยเกิน
ค่ะ
ก็เลยเอามาอบก่อนดีกว่า
ค่ะ
มาดูนะครับ
วิธีการอบก็คือ
นี่ก็นี่แหละแบบนี้แหละเดี๋ยว
ใช้ขุยมะพร้าว
เรามาลุ้นกันก่อนเลย
น้ำมันหมาด
เดี๋ยวลุ้นก่อนกู
ค่ะ
นี่เราอบจนแบบว่าขุยมะพร้าวเห็นไหมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจากจริงๆปกติเนี่ยขุยมะพร้าวจะเป็นสีแบบนี้
ดูชื้นๆ
สีชื้นๆเห็นนะฮะทีนี้เราอบจนขุยมะพร้าวเนี่ยเปลี่ยนสี
บนเริ่มแห้ง
เริ่มแห้งทีนี้เรามาลุ้นกันนะฮะเทเดเดเด แต่ละกบไม่มีสักเส้นเลย
โอ้ยอายดิ
เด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 นี่
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างล่างโอ้นี่คือรากใหม่ที่ขึ้นมาจากเส้นเดียว
นะผมให้ดูนะแต่ก่อนมันมีรากเส้นไหนนะ
ค่ะ
นี่คือ
ทางนี้ทางนี้นะ
นี่คือเส้นหลักเนี่ยเส้นหลักก็คือเส้นที่มันมีสีแดงๆเนี่ยนะนี่คือเส้นหลักนะครับ เส้นหลักอ๋อมันมีเส้นนี้เส้นหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้ตอนนั้นโก
ตอนนั้นมีแค่สองเส้น
มีสองเส้นนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่มาเกาะเนี่ยอันนี้มาใหม่หมดในระยะเวลาแค่นี่ใหม่หมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือระยะเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์ที่เรา
หนึ่งอาทิตย์เองที่อบไว้
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเนี่ยพอเราอบรากเสร็จแล้วรากมันเยอะแบบเนี้ยเหมือนพี่ๆหลายๆคนบางทีซื้อกิ่งตอนที่มันไม่มีที่มันรากมันน้อยไปหรือว่าเราตอนเองแล้วรากมันน้อย
ใช่
นะครับมาดูวิธีการ
ถ้าเกิดว่าเราเจอรากเส้นสองเส้นแล้วเอามาอบอย่างนี้จะไม่เร็วกว่าเหรอนั่นวะ
เร็วสิฮะ
เนอะ
ใช่แต่ว่านั่นแหละก็คือเวลาเราอบเนี่ยเราก็ต้องใบมันก็จะร่วงเราก็ต้องตัดใบมันออกนะ
ต้องรีบใบออกหน่อย
ตัดใบออกตัดเอาให้หมดเลยโก
ค่ะ
ตัดใบออกให้หมดเสร็จเนี่ยเหมือนผมตัดตะกี้แบบเนี้ยอันนี้กิ่งตอนใช่ป่ะ พอเราได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยนะฮะขุยมะพร้าวตัวนี้นะ
ค่ะ
เอาไป แช่น้ำ
ค่ะ
แช่น้ำแล้วบีบพอหมาดๆบีบเสร็จปุ๊บก็
ค่ะ
เอามาวาง
ทำเหมือนปลูกเลย
นี่ไงแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ นี่ใส่กิ่งตอนของเราลงไปแล้วก็เอาขุยมะพร้าวปกไว้ข้างบนแบบนี้
นี่แล้วก็วางไว้หนึ่งอาทิตย์
แล้วก็วางไว้หนึ่งอาทิตย์วางไว้ในที่ร่มนะฮะ
ที่ร่มไม่ต้องรดน้ำอะไรแล้วเนาะ
ไม่ต้องไปรดน้ำเพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ย
มันชื้นอยู่แล้ว
อย่าไปรดน้ำกิ่งตอนนะนี่ย้ำก่อนนะ บางคนเนี่ยกลัวเห็นกิ่งตอนมันแห้งก็เลยไปรดน้ำกิ่งตอนพอน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บรากเปื่อยหมดเลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นห้ามไปโดนน้ำห้ามไปรดน้ำ
ใช้วิธีการนี้
ใช่ฮะแค่นี้ครับประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรากก็เริ่มฟูออกมา
โอเคเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้น้องหนวดลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อันนี้เราก็จะไปปลูกนะกูนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะคลิปหน้าจะพาดูวิธีการปลูกว่าใช้วัสดุอะไรบ้าง
โอเค
ปลูกง่ายๆนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย อย่าหวังอะไรให้มากนักเลยคนเรา